สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับสู่ช่องน้านิดคนเลี้ยงแมงนะคะ คลิปนี้จะแชร์กันในเรื่องของการให้อาหารจิ้งหรีด ให้แบบไหนมันไม่เปลืองอาหารเรา ให้แบบไหนแมลงกินดีกินหมด แล้วก็ตัวสวยแมลงแข็งแรงนะคะ หลักๆเลยนี่จะดูที่วัยของเขา ถ้าตอนแรกเกิดเนี่ยเขากินไม่เยอะ ก็จะโรยแค่บางๆ กะว่าให้เขากิน ให้เกือบหมดเนี่ย แล้วค่อยจะเติม ช่วงประมาณแรกเกิดถึงสิบห้าวันเนี่ย ระยะกินยังน้อยอยู่ค่ะเพื่อน ทีนี้พอเริ่มประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ วันเนี่ย เริ่มกินเก่งขึ้น เราก็ค่อยให้อาหารปริมาณที่เพิ่มขึ้น ทุกๆวันนะ ก่อนที่เราจะให้อาหารสำคัญเลย เราต้องเทอาหารเก่าทิ้งไป เนื่องจากว่าในอาหารเก่ามันก็จะมีขี้จิ้งหรีดปะปน ตอนเล็กเราอาจจะมองเห็นไม่ชัด เนื่องจากขี้จิ้งหรีดมันก็ตัวเล็ก มันก็ปริมาณเล็กอะ ขนาดเล็กพอๆกับตัวเขาไอ้เนี่ยนะคะ มันก็จะสังเกตเห็นไม่เด่นชัดมาก แต่พอเริ่มโตเนี่ยเราจะเริ่มเห็นชัด ไอตัวเนี้ยมันจะเป็นตัวหมักหมมของเชื้อเชื้อโรค ไม่ใช่เชื้อโรค <laughs> หมักหมมของเชื้อโรค ทุกๆครั้งก่อนที่เราจะเติมอาหารใหม่ลงไป เราต้องเทออกไปก่อนนะคะ เอาไปให้ไก่ เอาไปให้ปลา เอาไปเลี้ยงเป็ด เนี่ย เอาไปใช้ประโยชน์แบบเนี้ย หลังจากนั้นก่อนที่เราจะเติมอาหารทุกครั้ง เราจะต้องทำแบบนี้ตลอด มันจะช่วยให้แมลงเรา เสี่ยงในการติดโรคอะได้น้อยนะ น้ำเอง ฐานน้ำเอง หนึ่งถึงสอง วันเนี่ย ให้เปลี่ยน โดยปกติจะใช้ขุยในการให้น้ำ หนึ่งถึงสอง วัน วันที่สามเนี่ย ก็จะเริ่มเปลี่ยนละ เปลี่ยนออกใหม่ ทีนี้เวลาที่เราเปลี่ยนถาดน้ำ เพื่อนๆจะเจอปัญหาว่าแมลงชอบกระจุก อยู่ตามถาดน้ำไม่ออกไล่ยาก ยิ่งตอนเล็กอะไล่ยาก เพื่อนๆก็จะลำบากในการเปลี่ยน ก็เลยไม่ได้เปลี่ยนนะ วิธีง่ายๆให้แก้ปัญหาก็คือเราเปลี่ยนทีละฝั่ง ถ้าฝั่งนึงที่เราจะเปลี่ยนเราอย่าไปเติมน้ำ พอน้ำเริ่มแห้งเนี่ย แมลงเขาจะไต่ออกมาเอง เขาก็จะไปหาแหล่งน้ำอื่น มันก็จะน้อยลง หรือไม่มี เราก็ไล่ง่ายนะ เราก็เปลี่ยนทีละฝั่ง ทำแบบเนี้ย ไปตลอดจนกระทั่งเขาเริ่มติดปีกนู่นละค่ะ ทีนี้กลับมาสู่ในเรื่องของอาหาร อาหารเนี่ย พอเขาเริ่มกัก วัยปกติอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบสามถึงยี่สิบห้า วันเนี่ยจะเริ่มกักใหญ่ ช่วงนี้การกัดกันเองจะเยอะขึ้น ถามว่ากัดกันเองนี่มีทุกระยะนะคะ แต่ว่าหนักสุดก็คือตอนช่วงวัยกัก ฉะนั้นช่วงนี้เนี่ยอาหารไม่ควรที่จะขาด แล้วก็ให้เสริมในเรื่องของพืชผัก ยิ่งพวกไหนที่มีก้านหรือยอดอ่อนๆเนี่ยเขาชอบ วางลงไปให้เขาได้กิน ให้เขาได้กัดแทะแทนกัดเพื่อนนะ แล้วทีนี้หลักในการให้พืชผักเนี่ย ทุกๆวันก่อนที่เราจะเติมลงไปใหม่ เพื่อนๆจะต้องทำการเก็บ ซากเก่าๆ กินหมดหรือไม่หมด เพื่อนๆต้องเก็บออกค่ะ เก็บออกแล้วก็เติมของใหม่ลงไป แบบนี้มันจะช่วยให้บ่อลดการเกิดแก๊สได้ เนื่องจากว่าแมลงกินพวกพืชผักเนี่ยค่ะ ขี้เขาจะเปียก มันไม่ได้แห้งเหมือนหัวอาหาร ฉะนั้นเวลาขี้จิ้งหรีดมันโดนความชื้น มันจะเกิดแก๊ส แก๊สเนี่ยมันไม่ลอยขึ้นบนอากาศแล้วก็ลอยหายไปนะ แก๊สมันเป็นมวลหนัก จะลอยอยู่ตามพื้นบ่อ จะทำให้ออกซิเจนในบ่อน้อยลง แมลงเราขาดอากาศ ก็จะมีอาการทุรนทุราย แล้วก็ทยอยตาย นะ ฉะนั้นสำคัญถ้าเราให้พืชผัก เราจะต้องเก็บ แล้วก็สิ่งหมักหมมต่างๆที่อยู่ในพื้น ใต้พื้น ถ้าทำความสะอาดได้ให้ทำ นะ หลักๆอยู่ประมาณนี้นะคะ เกี่ยวกับการให้อาหาร หากมีข้อสงสัยเพิ่มเติมก็ทักถามกันในช่องแชทหรือเบอร์โทรนิดแอดไลน์ได้นะคะ